สวัสดีครับ พบกับอาจารย์รุจ Soil แห่งบริษัทสตองคอปเช่นเดิมนะครับ เครือทุเรียนดีมีไฟนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่อำเภอเขาคิชกูฏนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด กันยา สองห้าหกสี่ นะครับ เนื่องจากตะวันออกฝนตกบ่อยมากนะครับ ช่วงนี้ทุเรียนก็อยู่ในช่วงที่ยังทำใบนะครับ ต้องรอให้ฝนห่างๆก่อนถึงจะเริ่มดึงดอกกันนะครับตอนนี้นะครับก็ไปอยู่ช่วงที่สะสมสำคัญมากนะครับ ทุเรียนเนี่ยนะครับ ต้องสะสมใบนะครับ เพราะใบนี่คือโรงครัวสำคัญมาก ทุเรียนเนี่ยนะครับ เป็นพืชที่ต้องอาศัยใบ ในการที่จะผลิตอาหารป้อนผลผลิตนะครับ ไปสู่ดอกสู่ลูกนะครับ ฉะนั้นโดยเฉพาะตั้งแต่เริ่มออกดอกนะครับจนกระทั่งถึงตัดผลผลิตเนี่ยก็ประมาณเกือบหกเดือนหนึ่งร้อยแปดสิบวัน อาหารทุกอย่างต้องส่งมาจากใบนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยช่วยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยต้องทำใบให้ดีให้พร้อม ชุดทำใบนะครับ สะสมเพื่อให้ออกดอกของบริษัทสตองคอปก็มีอยู่สี่ตัวนะครับ ตัวแรกครับผมอะมิโนคุณภาพสูง Golden Garden Rich หรือ Golden Rich นะครับ เป็นอะมิโนเกรดสูง บวกอะมิโน ฮอร์โมนธาตุอาหารเสริม ธาตุอาหารรองนะครับ ในตัวนี้ฉีดไปปุ๊บนะครับ เพื่อเติมอะมิโนให้กับพืชนะครับ เติมไปเรื่อยๆ ธาตุอาหารเสริม ธาตุอาหารรองเติมไปเรื่อยๆ เพื่อไปสะสมที่ท้องกิ่งนะครับ เพราะว่าตะวันออกปีนี้นะครับ ฝนตกบ่อยมากนะครับ วันนี้ร้อน ตอนกลางวันเนี่ยร้อน ตอนเย็น ฝนตก อากาศเย็น อากาศเปลี่ยนแปลงเนี่ย พืชจะสร้างอะมิโนได้น้อย หรือบางทีฟ้าปิดเนี่ยสร้างไม่ได้เลย ฉะนั้นเราต้องเติมอะมิโนเกรดสูง Golden Rich นะครับไปด้วยนะครับหนึ่งขวดเนี่ยใช้ได้พันลิตรนะครับ และที่สำคัญนะครับ ใบเขียวเข้ม ต้องสะสมน้ำตาลหรือคาร์โบไฮเดรตเนี่ยนะครับ ตัว C เนี่ยให้เยอะๆนะครับ ก็ด้วยธาตุอาหารเสริม แปด ชนิดนะครับ ทั้งแมกนีเซียมกำมะถันแคลเซียม เหล็กสังกะสีใส่ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อเติมเขาเรียกเพิ่มค่า C นะครับ ให้ใบเข้ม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 นะครับ ด้วยนิวกรีนนะครับ เป็นธาตุอาหารเสริมนะครับ นิวกรีนหนึ่งโลใช้ได้พันลิตร และที่สำคัญนะครับก็ใช้ปุ๋ยน้ำนะครับอย่างช่วงนี้ฝนตกบ่อยๆเนี่ยเราต้องหยุด N นะครับเพราะ N จากท้องฟ้าหรือไนโตรเจนจากท้องฟ้าเนี่ยเยอะแล้วนะครับเราใช้สูตร ศูนย์ ยี่หก สาม สอง ตัวนี้เป็นเกรดสูงนะครับ เป็นเขาเรียกว่านวัตกรรมปุ๋ยน้ำ เทคโนโลยีเยอรมัน นะครับตัวนี้อยู่ในรูปแบบที่ อนุมูลเกลือเนี่ยต่ำ นะครับไม่มีโซเดียมคลอไรด์ฉันฉีดบ่อยๆไม่เป็นไรใบไม่ด้านไม่ร้างนวลนะครับไม่แห้งไม่กรอบนะครับเพราะว่า pH ก็เป็นกลาง นะครับ และที่สำคัญเนี่ย เป็นสูตรหนักนะครับใช้แทน ศูนย์ ห้า สอง สาม สี่ ได้เลยตัวนี้นะครับคุณภาพดีเป็นปุ๋ยน้ำละลายเข้าไวนะครับละลายหมดนะครับปุ๋ยน้ำสตรองโก ศูนย์ ยี่หก สาม สอง นะครับฉีดไปเรื่อยๆนะครับและที่ขาดไม่ได้ก็คือแคลเซียมโบรอน ทุเรียนเนี่ยนะครับเป็นพืชที่ ต้นใหญ่ ใบเยอะ ลูกเยอะและเป็นพืชที่ทุกอย่างพร้อมกันหมด แตกใบก็แตกใบพร้อมกัน นะครับออกดอกก็ออกดอกพร้อมกันเป็นหมื่นๆดอก แล้วก็ติดลูกก็ติดพร้อมกันฉะนั้นเนี่ย ต้อง แคลเซียมโบรอนสำคัญนะครับเพราะแคลเซียมนี่คือโครงสร้างต่างๆนะครับ ใบ นะครับพอติดลูกพอมีลูกเนี่ยลูกเนี่ย ทุเรียนหนึ่งลูกเนี่ยเป็นเปลือกได้ สามเอ่อถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีเนื้อแค่สามสิบแคลเซียมนะครับเกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างนะต้องใส่บ่อยๆแคลเซียมโบรอนนะครับแล้วก็ โดยเฉพาะช่วงดอกเนี่ยต้องสะสมให้เรื่อยเพราะโบรอนนี่เกี่ยวกับเรื่องทำให้เกสรตัวผู้เนี่ยแข็งแรงนะครับผสมติดได้ดีนะครับ เพราะแคลเซียมทางดินเนี่ยมันขึ้นไปช้าขึ้นไปไม่ทันต้องฉีดช่วยให้สะสมไปที่ใบเยอะๆนะครับเพิ่มค่า C ให้เยอะๆนะครับ ซี เอ็น ratio ได้สูง พอดึงปุ๊บ กลายเป็นดอกนะครับอย่าลืมนะครับสี่ชุดนี้นะครับฉีดไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ ฉีดทุกเจ็ดวันเจ็ดวันนะครับ พอรอให้อากาศเปิดนะครับ สักสามสี่สักอาทิตย์หนึ่งสามห้าถึงเจ็ดวัน ดึงได้เลยนะครับถ้าใบมันสมบูรณ์นะครับผม